สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาทำผัดกะเพราหมูสับ ใช้เครื่องผัดกะเพราสำเร็จนี้ทำไว้เอง ทำไว้ตอนที่ว่าไปบ้านพี่ดาที่นอร์เวย์เขาปลูกกะเพราเยอะ ก็มีกระเทียมพริกกะเพราผัดใส่น้ำมันไว้ แล้วก็แช่ตู้แข็งไว้เวลาเราจะกินก็ออกมาให้เขาละลาย นี่ออกมาไว้แต่เมื่อเช้า ตอนเที่ยงเราก็ผัดเลย เอา3ถุงเพราะว่าจะผัด1กิโล แล้วก็เติมหอมหัวใหญ่ไป1ตั้งกระทะเปิดไฟเตาให้ร้อน ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะเพราะว่าในเครื่องผัดกะเพรามีน้ำมันอยู่ ช่วงที่รอให้น้ำมันร้อนก็มาปอกหอมหั่นไว้ ชอบแบบไหนก็หั่นเอาแบบนั้น น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเอาเครื่องผัดกะเพราใส่ลงไปเลย เครื่องผัดกะเพราเอา2ถุงก่อน เดี๋ยวเขาจะเผ็ดไปกลัวลูกชายกินไม่ได้ หอมมาก นี่กะเพราก็หอมได้ที่แล้ว เดี๋ยวเอาหมูสับใส่เลย เดี๋ยวค่อยๆผัดไปอย่างนี้เรื่อยๆ หมูเขาจะได้ไม่เป็นก้อน นี้ก็เติมเครื่องปรุงลงไปเลย ไม่ต้องรอให้หมูสุก รสดี 1ช้อน น้ำมันหอย น้ำปลานิดหน่อย อย่าเพิ่งใส่เยอะ หมูร่วง หมูสุกแล้ว วิชิมรสเมื่อกี้ได้ที่ เอาหอมใส่เลย แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากัน ไม่ต้องผัดรอให้หอมสุกนะ เพราะว่าเขาจะเละ ปิดฝาไว้ ปิดเตาเลย เดี๋ยวหอมก็สุก ผัดกะเพราก็เสร็จ วิก็จะมาตักผัดกะเพราใส่กล่องแล้วเอาใส่ตู้เย็นแช่ไว้ ถ้าพ่อบ้านกับลูกหิว เดี๋ยวเขาก็มาอุ่นเอง แต่อันนี้จะเผ็ดไปสำหรับพ่อบ้าน เดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นเลย ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ